แม่นบ่ มันเผ็ดปานนั้นเลยบ่แม่ เผ็ดปานนั้นเลยบ่
เป็นบ่ส้มตำแม่นบ่ เผ็ดแบบ เผ็ดแบบแสบอะ เผ็ด เผ็ดแบบกินบ่ได้อ่ะ <laughs> คือแบบว่าหยิบแค่ตอนเดียวนะ บ่ได้กินแบบเป็นคำนะเผ็ดแฮง
ดูไกลๆเนาะ มันจะแบบขยับออกไปข้างนอกอะเธอ แบบเนี้ย มันจะเข้ามาแล้ว
ใช่เหรอ
นั่นมันเขียนว่ามูนไลท์นะเธอ มูนไลท์แคมปิ้งก็ใช่นะ มูนไลท์แคมป์ เดี๋ยวคำไม่ใช่เหรอข้างหน้า
มันเห็นแต่ ดีแล้ว
จะใส่หัว
ใช่
ภาษาอังกฤษยังกับพางอื่นจะมาเถียงอย่างเงี้ยบ้าหรือเปล่า อ้าวเราอยู่โซนไหนอะ โซน7เหรอ
ไม่รู้
7แต่มันบอกเขาจะมาโซน7
เอาไปเช็คอินที่ไหนนี่
ก็กลับเข้าไป เช็คอินน่าจะ ลานดนตรีหรือเปล่า ส่วนเจ๊ก็จังมันอยู่บนต้นนั่นน่ะแม่นบ่ก็จังเข้ากลางไปละ
เออ
แม่นเนาะ
เออ นั่นน่ะ
เออ เดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศนะคะ วันนี้เรามากางเต็นท์ที่ วีแคมป์ชลบุรี เขาเขียว อันนี้เขามี ดนตรีสดด้วย อากาศดีนะคะ แต่ว่าร้อนนิดนึง เลือกจุดที่เราเลือกก็คือตรงนู้น
ลานกางเต็นท์ วีแคมป์ครับ กางเต็นท์ วีแคมป์ อ๋อห้องน้ำใกล้ฮะ ยัง อันนี้แหละถูกแล้ว ใช่
กลางตรงนี้
เอาทับตรงไหน
ต้องกลางตรงนี้มันก็จะไม่บังอะเนาะมันไม่บังไฟใช่ไหม
หรือเอานี่เหรอเอานี่ไปนี่เหรอ ก็จะได้เห็นพอดีเลย
ก็จะใช่
นะ แล้วเต็นท์เราเอาไหนเต็นท์เรานี่
เป็นเราตรงไหน
ตรงนั้นเขาล้มๆไป
ก็ได้แล้วแต่
เนาะ โอเค
สั้นเหรอ มันโค้งเข่งเหรอ
พ่อเหรอนี่ก็หอมดีกว่า
ก็เอาเสาเอาเก่าก็ได้ ได้ป่ะ ได้อยู่ เธอแต่ว่ามันจะแคบนะเวลาเธอกางเต็นท์ตรงเนี้ยถ้าเธอไม่ขยับไปอีก มันจะเหลือตรงนี้แค่พื้นที่ไม่กี่ที่อะ เธอทำไมเธอกางทับไม่มีสีมือเลย
ทำกับข้าวครับ กางเต็นท์เสร็จแล้ว ลมดีมากนะครับ ลมแรง น่าจะเย็นสบายดีเย็นนี้ เดี๋ยวรอเพื่อนๆมา ตรงนี้ก็จะเป็น ไว้ให้เพื่อนๆ กลางครับ ของเรา ทับใหม่ BOD แต่อากาศดีมาก เย็นสบายไม่ร้อนเท่าไหร่ รอดูเนื้อ แต่ลมแรงมาก ลมแรงแบบสุดๆเลยครับ ครับดูครับครับปิวแล้ว โอ้มึงตักมาเต็มปิมเลยบ่ มิสเตอร์เขียว โอ้ อาหาร เป็นไง มาเชียด สดชื่น ยังมีสีสัน เอ้ยเขียว เขาอะไรพวกนี้นะ โอ้ยเขียว ลอง
กินได้หมดทุกแบบแหละ
พ่อครัว
อย่า
อัดเก่ายังนี่
เขาก็สิบอกว่ามึงซอยเหี้ยอะไรของมึงมันเป็นแบบนี้ บ่มีสูตรครับ
สุดแซ่บ
สูตรแซ่บ
เป็นไงครับ แคมปิ้งครั้งแรก
เข้าแล้วเข้าเลย
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วออกเลย
เข้าเลยเข้าเลย
เข้าแล้วออกเลย
เข้าแล้วเข้าเลย
อาตอมชอบไหมคะ ชอบไหม ไม่ชอบเลย
ยืดตำหมวก
ในเมด คือแหละ แต่ออกหวานเมื่อวานแหละ
หวานนะวะ
หวานสมแบบหวานสม
มาเลย
ใส่อันนั้นเนาะ
เฮ้ยมันไม่ถ้วยเล็กอยู่เธอ ไม่ต้องนั้นนะแค่นี้
ถุงมาใส่ ถุงดำไม่ใช่จะเด็ด อ๋อเกลือครับพริกไทยนะ แข็งเยอะใส่น้ำแข็งก็เร็วอ่ะ
มึงขี่ใส่เลยบ่
โรยใส่ในจังน้อยไม่ต้องสีนัว เสื้อกูนี่นา กูเบิ่ง YouTube มาหลาย
เอาละแล้วแต่มึงแล้ว
มันแล้วแต่คนกิน จะหอม
หอมบ่มึงสิสูบกินมึงสิบ่ แต่ว่าเกลือกูแนะนำเลยแซ่บ
มันเลิกแต่พ่อผมเหรอครับแต่ว่ารอรับพี่ตัก
ไอ้ตักว่ายืนถามพี่ยาพี่ยามันออกอยู่
นี่
เราแวะซื้อของหรือเปล่า
จังหวะเนี่ย
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต สุดลา สุดลา
อ๋อสุดโล
มากินระวังเตะสมอนะ ใส่รองเท้า
เออตัวนั้นเสื้อไปคุบมาเลยโอเค
40 ดีกรีคงเอาบ่อยู่ดอกมือนี้
อะตอมหมอกนะลูก
โซดาที่มี
เจ๊ลูก
ก็คง
ตกแรงมากหนาวเด้เป็นบาดเด้
มันหมอกเลยรู้สึกหมอก
หมอกหลายเด้
เมื่อ
บ่ให้เข้าโฮมมึงสิไป
ว่าเจ้า ควงคู่คนใหม่ แล้วเนาะสาดเหล้าให้ลงคอ ก็บ่เศร้าเจ็บหัวใจ
ด้วยสื่อเป็นฟองมา
มีฟองฟองก็มี กินขวดก่อน
มึงต้องการแบบไหน บักคิดว่ามันจะเอาปองอะไปกินข้างหน้า
ฟอง
เออ ต้องการแบบไหน หอมบ่อ้าวใส่โรสแมรี่ไปหอมเลย
กระไดเนยน้ำแห้งในที่หอมมือนี่
แต่สุดท้า
เนื้อมันสิ
แต่ว่าเนยบ่เคยใส่ว่ะ
ย บ่เป็นคือคิดไว้ เจ้ามอบหัวใจให้เขาตอนใดอ้ายยังบ่ฮู้เลย
เขาชอบแหละ
ที่น้ำตามันไหล ในมือนี้ขอแสดงความยินดีกับน้องลา
ลากลูกไปตากแดดอ่ะ
ในใจอ้าย
มึงลากลูกไปตากแดดวะ
สิขาดใจ ตา
ไอเพียงไหนเนี่ยจักรอบเนี่ย
มือที่อายเปิดฟ้า เราคือมือที่เจ้าเปิ
โอ้หอมหอม
ดโต น้
บอลมันต้องยับมานี่มานั่งใกล้ๆกูเดี๋ยว จังไหนบัดนี้ บัดนี้ให้เราตอมนั่ง อ้าว
เบียร์มันเย็นแห้งแบบโอ้โหคือแบบ
กดกินกดกินเนาะ
ไอ้ร้านมันบ่ได้เป็นแบบเป็นถังเบียร์สดปกติเลย เขาเป็น
ทางอัดแก๊ส
เครื่องให้ความเย็น
อ๋อ
ผ่านวิ่งผ่านเครื่องความเย็นเลยแบบเออแต่ปกติมันเป็น chiller เนาะ
อันนี้ไปหมายถึงว่าไปกินอยู่ร้าน
ตัวนี้มันเป็นนี่เลยเอออยู่ร้าน กินฮอดตี 3โอ้ของร้านว่าปิดแฮเด้อปิดร้านให้แน่
มึงแต่ตี 3กัน
เออตี 3
คือ
โอ้มันตื่นมาได้แล้วล่ะกินขนาดนั้นน่ะเพราะว่าเบียร์ยังไง
ว่าต้อง
ตี 3ไปแล้ว
ส้มตำเผ็ดแห้ง
บ่ กลับมาอยู่อ่ะ
กินไม่ได้เลย
อาริว อาริวริวต่ำ
เนาะ
กลับมา
เอาไหมว่าเอาจังเพชรระดับไหนครับ
อาริวบอกอยาก
3 เม็ด
สูตรเผ็ด
อ่ะเดี๋ยวขอส้มตำ3 เม็ด
พริก3 เม็ด
เผ็ดแห้ง เผ็ดแบบกินไม่ได้เลยอะแบบตอนเดียวอะกินไม่ได้เลย
ได้โอ้จัดให้
มากินเพชร
ไป หาโมง หาโมงตอนตี 3
ไปไหน
บอกไอ้ตี 3เบียร์สด ก็เรียกว่าเพิ่งไปกินมา
คนไม่กินไม่ใช่
แต่ไม่กินอยู่ไอ้แคมเที่ยวอยู่ไป รียูเนียน
แม่นหรอ มันเผ็ดขนาดนี้บ่แม่
ได้หลาย
เผ็ดขนาดนี้บ่
เป็นมาส้มตำเป็นมา
แม่มันแสบอ่ะ
เผ็ดแบบ
เผ็ดแบบแสบอ่ะเข้าใจไหม
เผ็ด
เผ็ดแสบอ่ะ
เผ็ดแบบกินไม่ได้อ่ะ <laughs> คือแบบว่าหยิบแค่ตอนเดียวนะ ไม่ได้กินแบบเป็นคำนะเผ็ดแห้ง
ยางแล้ว ยางแล้วต้องพักวะ
ต้องพักให้มันเครียดให้มันหายเครียดก่อน
เดี๋ยวมาขึ้นเลยกันนะไม่กินไม่ได้
รถแม่ลีมก็คิ้ว
ไม่ได้กินเลย
ว่าหยายงัวหลด
เฮ้ย โอ้โหเสียของแก
มันใหม่
กินที่ไม่คุ้นเคย
ปิดปิดปิดคิวปิด
ไม่เขาเลยเนี่ยมันไม่มี
เอางัวไม่ลีก็ไปยาวๆ
เอาแบบเอารสไม่หลีงามๆเลย
เอาให้เขาไหม
มันบ่งามแล้วมันบ่งามแล้วมันใหม่แล้ว
เอาไม่ให้เขาเลยเนี่ย
เอางามเลยตอนนึง
เอานี่ สดแท้แล้วอยู่
ใจเจ้าของน้ำจอกน้ำส่องทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีคิดไปเอ
เสียด
งข้างเดียว
ไม่ได้พอกันเท่าไหร่วะปีที่แล้วมั้ง
อ่ะ
ได้บ้านเราสีเราสี
กับปีที่แล้วมั้ง
ปีที่แล้ว
กินอะไรครับกินข้าวนะครับ
ทอดมันนั่นไหมถ้ามันสุกอะเอาไปให้ลูกหน่อยสักนิด
ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่
กินข้าวผัดใช่ไหมครับอร่อยไหม พ่อทำแบบเชฟเลยนะ
เป็นได้ก็แค่ในฝัน
กินนั่งนี่กินนั่งนี่
อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
ก่อนหัวใจแหลกลาน
เชื่อตัวเองบ่ขึ้นให้เพื่อน
ไปไหนครับ ทำไมเหน็บในเอาไว้ก่อนก็ได้
แม่นบักแจกตัวนี้
บ่แม่น
รถสามล้อ
ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ขึ้นบ่
น้องอะตอม
ได้เป็น
ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
เป็นได้ก็แค่ในฝัน
หนาวเหรออะไร
บอกว่าเขาเปิดให้ลูกให้ลูกไม่ได้เปิดให้มึง
ฮะ
ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟียวทำเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่
หมุนมันสวิงนี่มันหมุนยังไงหมุนสวิงไปเลย
เออนี่แหละหมุนไปหมุนมา
ว่าจือบ่หัวใจ ทำเจ้าของ
จะได้หลายบ่
โอ้โห เดี๋ยวแต่คนมัก เดี๋ยวแต่คนมัก
ไม่ใช่หลายมันเข้ม
โบเข้มขึ้นกับว่า
เรือมันออกสวนมา
วันนี้หนักหน่วงแล้วครับ
เจออากาศเย็นบ่
ต้องไปแล้ว
ติ
ตื่นแล้ว ลมแรงมาก ยังไม่ออกจากกุดแล้วครับ
มาคุยโทรศัพท์
นี่แม่เป้ง
ไม่ไข่เนาะไม่ไข่เนาะ
อยากนอนอยู่บ่เลย ชั่วมือนี่
จานนี้เลย
ของกินมันบักหลายนึงเอ้าอ๋อนี่แหละอันสอดมันเนาะ
ทำไมวะ ดิว เรียกเดี๋ยววะ
เอาลงเอาลงเอามา ตีลงว่าฟิตปั๊บลงเลยนะ
เปิดเห็นบ่ เปิดเอเนาะสำหรับผู้ขึ้นเป็นพะโล ตองมีเบียร์อยู่เด้อ
อยู่บ่จาน
กาแฟ
น้ำเยอะดิ คลองที่ตลาด เชื่อ ยืนหนามกูเนี่ย น้ำ ยืด
นี่เขาตก
ทำไม จมูกพ่อเลือดออกวะ เกาอะไร
ว่าสิเบิ่งมวยสักหน่อย